ครับ สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องนะครับ คนเลี้ยงควายนะครับ มื้อนี้นะครับก็พ้อกันยาม ค่ำๆยามแลงๆนะครับบ่ทันค่ำนะครับ ยังประมาณ บ่าย 4 โมงนะครับก็ตามที่ผมนะครับโพสต์ไว้เมื่อวานนะครับ ในช่อง YouTube นะครับว่า สิมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับ ควายที่ท้องเดือนหนึ่งนะครับสิสังเกตได้บ่รึสังเกตแนวใดนะครับแล้วก็สิให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่า มีหยังที่แบบสังเกตได้แหน่นะครับ นี่ครับก็คือแม่นี่นะครับเป็นชื่อว่า แตงกวานะครับเพิ่นก็ เลยมาประมาณ2มื้อแล้วล่ะนะครับพอดีผมสิ ถ้าเฮ็ดพร้อมกันกับแตงไทยนะครับเพราะว่าแตงไทยเพิ่นก็จะครบมื้อนี้ล่ะนะครับครบรอบหนึ่งนะครับอ๋อบ่แม่นครบรอบหนึ่งครบเดือนหนึ่งนะครับ แต่ว่าของแตงกวาเพิ่นสิเลยไปประมาณ2มื้อนะครับ ก็ ลักษณะภายนอกนะครับที่แนมนะครับที่เบิ่งที่เห็นนี่ก็คือ ผมเบิ่งบ่ออกนะครับ ว่าเป็นควายท้องนะครับ นี่ครับแต่ว่า เพิ่นก็อ้วนขึ้นนะครับรู้สึกว่าเพิ่นอ้วนขึ้น รู้สึกว่าเหลื่อมขึ้นจั่งซี้นะครับ นี่ครับก็ ถามว่าท้องเบิ่งออกบ่คือ ระยะเดือนหนึ่งนี่ผมเบิ่งบ่ทันออกนะครับว่าเป็นควายท้องนะครับ นี่ครับ ลักษณะของ อวัยวะเพศนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนะครับก็คือผมก็สิถ่ายนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็เพิ่นก็สิหดนะครับถามว่าหดบ่มันก็รู้สึกว่า น้อยลงอยู่นะครับน้อยลงกว่าปกติอยู่นะครับ ครับ ครับ ก็คือ แล้วก็ให้เบิ่งนมนะครับเบิ่งเต้านม เต้านมก็เบิ่งบ่ทันออกดอกครับนี่ครับผมก็เห็นว่าก็ยังปกติอยู่นะครับนี่ครับ ให้เบิ่งใกล้ๆจักสิเห็นรึบ่นะครับ นี่ครับ เต้านมเพิ่นก็สิเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นควายสาวนะครับ ควายสาวนะครับเพิ่งผสมนะครับ ก็ รู้สึกว่าเพิ่นก็สิ เหลื่อมขึ้นอ้วนขึ้นนะครับ อ้วนขึ้นกว่าปกติอยู่นะครับก็ปกติมันก็ถือว่ากินเก่งบ่ก็กินเก่งอยู่นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่า โครงสร้างก็ยัง บ่ได้ต่างกันกับช่วงที่บ่ได้ท้องนะครับ นี่ครับนี่ครับ ก็ยังเบิ่งบ่ทันออกนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับ ตัวหนึ่งชื่อว่าแตงไทยนะครับนี่ครับ ก็ท้องประมาณเดือนหนึ่งคือกันนะครับ นี่ครับลักษณะเพิ่น เดี๋ยวให้เบิ่งนะครับ เบิ่งนมเบิ่งหยังนะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับ นมเพิ่นก็โอ้แนมบ่เห็น แนมบ่เห็น ครับ ถามว่านมเบิ่งออกบ่ก็ยังผมตามที่ผมสายตาผมเบิ่งก็เบิ่งบ่ออกนะครับ ก็เลยมาถ่ายคลิปไว้นะครับ เพื่อเป็นการศึกษาเบิ่งนะครับว่า ควายที่ท้อง ประมาณเดือนหนึ่งนี่มันมีหยังที่แบบว่าสังเกตได้บ่นะครับ ก็คือถ้าภาพรวมๆนะครับ ผมก็ สรุปว่ามันเบิ่งบ่ทันออกนะครับ ถ้าว่าสิเบิ่งท้อง ใหญ่ขึ้นจั่งซี้นะครับ มันก็บ่ได้ต่างกันปานใดนะครับบ่รู้สึกว่าต่างปานใดนอกจากที่เราว่า นอกจากสิ เราสิสังเกตได้จากการกลับสัดนะครับ จากการกลับสัด ก็คือเพิ่นบ่กลับสัดนะครับ ครบรอบผสมไป21มื้อเพิ่นก็บ่มีการกลับสัดก็คือ เราก็สันนิษฐานไว้ได้นะครับว่าเพิ่นอาจสิท้องนะครับ นี่ครับ ส่วน ภายนอกยังเบิ่งบ่ทันออกนะครับ ผมเบิ่งบ่ทันออกเลยนะครับ เบิ่งนมเบิ่งเต้านมเบิ่งไอ้ เบิ่งท้องเพิ่นอิหยังจั่งซี้นะครับ ก็เบิ่งบ่ทันออกคือกันนะครับ ก็เลย ผมก็สิบันทึกไว้นะครับ ผมก็สิเฮ็ดไว้ จัก ทีละเดือนทีละเดือนนะครับ สมมุติว่าควายท้องเดือนหนึ่ง2เดือน3เดือนจั่งซี้นะครับ มันมีหยัง แตกต่างแล้วก็มีหยัง ที่เราสังเกตเราสิสังเกตแบบใดอิหยังจั่งซี้นะครับ ผมก็สิพยายามเฮ็ดไว้เพื่อเก็บข้อมูลไว้นะครับ ก็เอาไว้ท่าเบิ่งเจ้าของนี่ล่ะนะครับ ไว้ท่าศึกษาเบิ่งนะครับ เพราะว่าถ้าจดไว้ถ้าเฮ็ดไว้จั่งซี้เราอยากเบิ่งเราก็สามารถที่จะ ย้อนกลับมาเบิ่งย้อนกลับได้นะครับ นี่ครับ ก็ตอนแลงครับช่วงนี้ก็ปล่อยให้เพิ่นออกมากินหญ้านะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันก็บ่ค่อยมีหม้องเลี้ยงนะครับ หม้องเลี้ยงมันก็เฮ็ดนาเบิดแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ